ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เอ่อไม่มีใครที่รับฟังหมอเองเนี่ยใช้กับตัวเองบ่อยมากเนาะแม้ว่าจะฝึกสามีให้เป็นจิตแพทย์ประจำตัวไปแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้อ่าแต่ก็มีบางเรื่องที่บางทีเราก็ไม่ไม่ได้อยากจะ เอาไปแชร์เพราะว่ากลัวเขาจะไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็ใช้การเขียนเนาะนั้นจริงๆกระดาษหรือการเขียนเนี่ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ ไม่ตัดสินเราที่สุดละเราคิดเรารู้สึกอะไรก็ได้เราสามารถระบายกับเขาได้ แล้วทันทีที่เราได้เอาสิ่งที่เราคิดรู้สึกออกมาเนี่ยบางทีเราจะเห็น ทางออกด้วยตัวของเราเองได้ด้วยนะ นะคะนั้นอันนี้คือการที่เอาสิ่งที่คิดรู้สึกออกมาเนาะแต่มันมีอีกวิธีการหนึ่งนะที่เป็นการระบายที่ได้ผลโดยเฉพาะกับอารมณ์ที่หนักๆอย่างเช่นผิดหวังอย่างเช่นโกรธอย่างเช่นหงุดหงิดคือการเอาแรงออก เอาเหงื่อออกเอา energy ออกเป็นสิ่งที่จะช่วยเราได้มากนะคะ